สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูโปรโมชั่นของเดือนนี้กันนะคะ เป็นกลางเดือนที่ เก้า นะคะ ทุกคนว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะทำการมัดรวมทุกโปรโมชั่นไว้ในคลิปเลยนะคะ ก็คืออ่าเขาไม่ได้จ่ายนะคะนะคะ ถ้าจะสปอนเซอร์ใจดีก็สามารถเข้าได้ติดต่อมาได้นะคะอ่าโอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวพิมพ์ไปใน Google เลยนะคะว่าเป็นเติมเกม ROV แล้วก็จะกดเข้าเว็บแรกเลยนะคะ จะเป็นเติมเกม ดอท คอม นะคะอ่ากดเข้าไปเลยค่ะทุกคนอ่านี่นะคะ พอกดเข้าไปเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าต่างโฆษณาขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน นี่นะคะจะเป็นลูกค้าเติมเงินนะคะ ก็เป็นถึงวันที่สามสิบกันยานี้นะคะ ก็เป็นลูกค้าเติม เก้าสิบ แต่จ่ายแค่หนึ่งบาท ก็คือน่าจะเป็นลูกค้าลูกค้าใหม่นะคะ ทุกคนคือสามารถเติมได้ทุกเกม ก็เป็น ROV Free Fire อะไรประมาณนี้ของค่ายทางกาลีน่านะคะ ก็จะเป็น เป็นการเติมแบบใช้โค้ดนะคะ ทุกคนนี่ ก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนเติมเป็นโค้ดด้านล่างนะคะ คือเราเนี่ยต้องไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วแหละนะคะ ทุกคนนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นจ่าย สองร้อยหกสิบ อันนี้ก็คือจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบเป็นเติมสำหรับคนเติมหนักๆเลยนะทุกคน รับเลย หนึ่ง สาม สี่ อ่า สามร้อยเจ็ดสิบสอง คูปองนะคะ มาดูที่ ROV ก็จะเป็นใช้โค้ดนี่นะคะ Heat Heat Carry นะคะ เราอ่านถูกอ่านผิดก็เดี๋ยวก็เข้ามาดูที่หน้าเว็บกันเอาเองนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นรับเงินคืนนะคะนี่ สี่สิบ บาท ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ แล้วก็เมื่อเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ สองครั้งด้วย Shopee Pay นะคะ มันเป็นการเติมผ่าน Shopee Pay นะคะ ทุกคนเรามีคลิปสอน สาม คลิปเลยที่ว่าไม่ได้เติมให้ดูนะคะ ก็เพราะว่าแบบ <laughs> ไม่มีเงินนะคะอ่ะแล้วก็จะเป็น Special เก้าสิบเก้า นะคะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ เป็นกิจกรรมก็คุ้มเติมกับ Shopee Pay ก็คุ้มนะคะ จ่าย ห้าร้อย รับ เก้าร้อย เชลนะคะ สำหรับสายเติมหนักๆนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นเติมผ่านส่วนมากก็จะเป็นเติมผ่าน Shopee Pay อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นการเติมผ่าน K Plus นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรับเงินคืนสองรับเงินคืนนะคะ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เติมด้วย Shopee Pay เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ไม่ยากนะคะ ก็จะเป็นการใส่โค้ด อันนี้ก็เป็นการเติมเกมผ่าน อันนี้ของ True นะคะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ยากแล้วก็สามารถเข้ามาดูที่ในคลิปในช่องเราได้นะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมาดูโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะคะ คือเราไม่ได้รับเติมเกมนะคะ ทุกคนไม่ต้องทักมาในแฟนเพจ Facebook นะคะ อ่าเราแค่มาสอนเติมเกมอะไรอย่างนี้เฉยๆนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กันแล้วแล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร rov แล้วก็คลิปใหม่ๆนะคะ ทุกคน อ่ะโอเคค่ะ ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ